พลาดทีพลาดท่ากลับตา เสมอ อยากพบก็ได้ แต่ต้องไปนั่งใต้ ลม ให้ลมโชยไปให้ชม ฝากลมเสนอ ดอกไม้จ้า ทำอย่างว่าหรือเปล่าเธอ เมื่อพบเมื่อเจอ คนมาขอ แก้มสาวก็ต้องมี นมดอกไม้ ดอกหน้าชม ก็ต้องโดนดมดอกเพราะหลบลมก็ เจอลมเลยต้องยอมนั่นสิฉันหลบคนหอมถึงโดนหอมทุกท
ติดตามมาด้วยรายการตลกฝ่ายหญิงครับรัศมีและสีฟ้า
ี
สาวชนทิชาผู้นี้ เป็นหญิงงามแห่งแผ่นดินนี้ครับ
หอมซ้ายหลบซ้ายหอมซ้ายหลบขวา พลาดทีพลาดท่า ก็หลับตา เสมอ อยากพบก็ได้ แต่ต้องไปนั่งใต้ ลม ให้ลมโชยไปให้ชม ฝากลมเสมอ ดอกไม้จ้าทำอย่างว่าหรือเปล่าเธอ เมื่อพบเมื่อเจอ คนมาขอ แก้มสาวก็ต้องมี นุ่มดอกไม้ ดอกหน้าชมก็ต้องโดนดมดอก เพราะหลบลม ก็เจอลม เลยต้องยอม นั่นสิฉันหลบคนหอมถึงโดนหอม ทุกที
และเป็นเวลาเดียวกับที่รณชัย คนรักของชนทิชา ก็มาหาเธอครับ
รอรณชัย ไม่รู้ว่าป่านนี้จะมาหรือยัง นัดมาเจอกันที่นี่ ไม่ต้องรอนะสิ
คนสวย
เรามีคนรักแค่คนเดียว
คนสวย
มาอยู่แล้วไหมคะ
มาแล้ว
นึกว่าคู่กับเราใส่สีเดียวกับเรา ไม่ใช่นะ
สวัสดีครับคนสวย
โอเค
เจอคนงามก็ถามดวงตาของพี่สักหน่อย
ขอเสียงปรบมือสักนิดนึงครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ
ขอให้ใครยิ้มยืนใจลอยยิ้มหน่อยเถิดนะคนดีอยากอยู่ตั้งแต่หัวค่ำคู่เราที่ยังไม่มีไรคนเกี่ยวแขนเรื่องฟงเรื่องแฟนก็ยังไม่มี
คุณพี่พบกันไม่กี่นาที คิดดีหรือพอจำใจ มาบอกรักกันง่ายๆแล้วใครจะไม่รู้ทันเชื่อคนปากหวานน้องกลัวไม่นานต้องนอนปวดใจ
ชึบชึบ
บทบาทนักร้องนะครับพระเอกดังครับของพระเอกกฤษดาบาลีพร้อมด้วย น้องนุ่นเนชนก มอบเป็นของขวัญของฝากของมิตรรักและแฟนๆที่เคารพทุกทุกท่านครับ ทั้งด้านหน้าเวทีและที่รับชมอยู่ทางบ้าน
ใจเดียวคนดีถึงแม้นานปีไม่คิดมีใหม่ รักจริงที่ปักดวงใจ รักใครที่รักนานนานเหมือนลุงที่ยังรักป้า ปู่ย่ายังรักลูกหลานพ่อนึกเคียงคู่แม่เมื่อสองเราเลิกสายคงได้คู่กัน เชื่อใจ
อีกหน่อยละพี่ก็ได้ แล้วใครจะไม่คืนคม เชื่อคนปากคม น้องกลัวคนคม เพราะคนปากคม
คู่พระคู่นางที่ท่านถามหาคู่พระคู่นางที่ท่านเอ็นดูและให้ความเมตตาน้องนุกกิตดาและน้องนุ่นเนตรชนก ฝากไว้ด้วยครับ วันนี้มาในชุดคู่ชุดสีส้มขีดดำนิดหน่อย
แหมมีนิดหน่อย
เจอคนงามก็ถามดวงตาของพี่สักหน่อยขอให้ใครเห็นยืนใจลอยยิ้มหน่อยเถิดนะคนดีอยากอยู่ตั้งแต่หัวค่ำคู่เราที่ยังไม่มีไรคนเกี่ยวแขนเรื่องฟงเรื่องแฟนที่ยังไม่มี คิดดีแล้ว เชื่อเถอะ
ไม่รักใครเชื่อคนปากหวานน้องกลัวไม่นานต้องโดนหมดใจ
ขอบคุณที่รับชมตั้งแต่ฉากแรกจนถึงฉากสุดท้าย ทุกฉากทุกตอนล้วนแล้วแต่คัดสรร
ครับ
ความมาตรฐานบ้านบารมีครับท่านผู้ชม
เรื่องนี้ท่านอาจจะไม่เคยชมที่ไหน พวกเราก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันครับ เราเล่นเล่นมาแล้วจ้ะ
ใจเดียวคนเดียวถึงแม้นานปีไม่คิดมีใหม่ รักจริงที่ปักดวงใจ รักใครที่รักนานมา แม้ลมเพียงราป้า ปู่ย่าท่านมาปลูกหน้า พ่อนึกยังคู่แม่ไม่สองเราจะสาย คงได้คู่กัน
เดินไป คิดยังไงยังไงฝัน
เชื่อเถอะ
เชื่อคำที่พร่ำรำพันน้องกลัวใต้ต้นองค์ อีกหน่อยแล้วพี่ก็ได้ แล้วใครจะไม่คืนคำ เชื่อคนปากคม น้องกลัวคืนคม เพราะคนปากคม
โอ้ยน่ารักมากเลย
เราดูกันที่ ราเชนกับเพชร พระบาดตาบาดใจ แงะไม่ออกครับแงะไม่ออก
เออดึกดึกดึก
ตกที่หน้า
อ้าว
ราเชน
ของรณชัย
ทำอะไรเนี่ย
อ๋อ รักสามเศร้า เราสามคน
กูเปลี่ยนมาไม่ทัน
ทำไม
อุตส่าห์ไปงัดชุดสีส้มจะมาเกี่ยวซะหน่อย
ไม่เที่ยวกันนานก็ได้
เสียดายช้าไปนิดหนึ่ง ซิปกูลูดไม่ขึ้นก็เลยมาไม่ทัน
ที่ซิปรูดไม่ขึ้นเพราะว่าซิปไม่มี
กูอ้วนสะใจไหมล่ะ
ท่านพี่ราเชน ตบหน้าข้ารณชัยด้วยเหตุผลสิ่งใด
จะตบมึงหน้ามึงด้วยเหตุผลสิ่งใดเหรอ เพราะว่ามึงกำลังมาล่วงเกินกับชนทิชา ผู้หญิงที่จะเป็นคนรักของกู ราเชนในภายหน้า ให้ไปนับตังค์ก่อน
เก็บไว้เยอะๆไม่มี
มึงมีอะไรเปล่า
อะไรครับมีอะไรกับพระองค์ท่านพระองค์ท่านช่างสง่าฟ้าจุติลงมาเกิดในซ่อง
เฮ้ย ซ่องอะไร
อ๋อเปล่าไปค่ะก็ผมพูดถึงว่าในช่องในช่อง
ในช่อง
เจ้าค่ะ
ขอบคุณครับ
มันพูดภาษาไทยไม่ชัดจากช่องเป็นซ่อง
ใช่
ขอบคุ
คุณมามาครับ
ขอบคุณมากนะครับ อุ้ยขอบคุณเอาเยลลี่แบร์มาใช่ป่าวะ
ขอบคุณมามาด้วยนะครับ
มากนะครับโอ้โห
ไปต่อครับ
อุตส่าห์ อุตส่าห์ปาโป่งมา
ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจจากดาวคะนองนะครับ
ไผ่นั่นน่ะ
ใช่
ใครวะดาวคะนอง
ไอ้ดาวขนองใครวะ
ใครนะ
ขอบคุณมาม่านะคะ
ขอบคุณรางวัลจากด้อมลิเกโอป้าด้วยนะครับ
นี่ขอบคุณคุณพี่ที่ไปยิงปืนมาให้นะครับ อ่า
พรุ่งนี้คืนสุดท้ายแล้ว อย่าลืมนะมาดูดำดงกันด้วย พรุ่งนี้ตามรักคืนใจ ใครจะดูในส่งเสียงกรี๊ดดังๆสักทีได้ไหม
อะไร
อะไรอ่ะ นี่จ้ะ มีมองหน้าแล้วเย้ยซะด้วย
รู้สมั่ง สรุปแล้ว วันนี้ตีมพระใช่ไหมมึงใส่สีนี้กันอะ
พรุ่งนี้ดำดงพรุ่งนี้ดำดง
ใช่
ตา
วันอาทิตย์เลยเหรอ
ตามึงบอดสีมั้ย
เรียบร้อยอ่ะเขาบอกว่าจันทร์ นะคะ เติ้ลเติ้ล
จ๋าเรียกทำไมจ๊ะ
เรียกเฉย
เขาเรียกมึงมาเดินไวๆอย่างนั้นไหม
มึงนี่ กูร้องก็ไม่ได้ร้องพูดก็ไม่ได้พูด ทำสูตรกูยับกูต้องไปซักอีกกี่หนขอบคุณมากครับใครน้องน้อง
ๆบอกเขาด้วยนะ
บอกว่า
ว่าข้อมือเราสองคนนะว่าง
โอ้มันมันอิจฉาไงมันยืนคนเดียวอิจฉามึงเหรอ
เดินไปนั่งเดี๋ยวเลย
อิจฉาอิจฉา
พระเจ้ากำลังเคียงคู่อยู่กับชนทิชา คนที่จะเป็นราณีของพี่ราเชนในเบื้องหน้า ไอ้รณชัย ในฐานะที่กูเป็นพี่มึง กูขอถามสักอย่างเถอะว่า มึงรักชนทิชาหรือเปล่า ไม่รักใช่ไหมไม่รักใช่ไหม
รักสิท่านพี่
เอ้า
พี่ราเชน
แล้วชนทิชาล่ะ เธอรักไอ้รณชัยหรือเปล่าไม่รักใช่ไหมไม่รักใช่ไหม
รักไหมคะ
เอาเอา เอาสิ มึงดูข้างล่างกี่ตีนมึงดู เอามึงดูกี่ตีน มันไม่กล้าทำอะไรเจ๊หรอกผมรับประกันได้
แต่มันหันมาทำมึง
โอ้ย
ชนทิชา <laughs>
เราตอนนี้เรากำลังเหมือนลุมกระทืบกันเลยนะ
ขอบคุณมากครับ ชนทิชาเจ้าจะรักไอ้รณชัยทำไม หากแม้เจ้ารู้ภูมิหลังของมันเจ้าจะไม่รักมันแม้แต่สักนิดเดียวเพราะไอ้รณชัยมันจะเป็นได้แค่ไอ้เพชรต่างสีไอ้มณีต่างแสงไอ้ลูกบ้านดงคนหลงบันได
บอกให้หยุด
ลูกไอ้ควายหลงฝูงปากดี
ทนไม่ไหวแล้วครับ
พี่
ทนไม่ได้
ศึกชิงนางเว้ยเฮ้ย
ไอ้เพชรต่างสีมณีต่างแสง
เจ้าพี่
ไอ้เด็กบ้านดงคนหลงบันไดลูกไอ้ควายหลงฝูงอย่ามาดูถูกพี่ถ้าเป็นพี่มันแก่เจ้า จะเอาชีวิตเจ้ามาแลกไว้
ผู้ชมครับ เพชรต่างสีมณีต่างแสง ราเชนนั้นจะมีสายเลือดของขุนโจร อย่างไรก็เป็นโจรครับ ช้าก่อน ราชันผู้เป็นพี่ออกมาห้ามไว้ทัน
กลับมาสบายดี จง